อุทยานแห่งชาติภูเวียง เดิมเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ มีเนื้อที่ประมาณ 203,125 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ป่าภูเวียง นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้าชมแหล่งขุดค้นไดโนเสาร์ภายในอุทยานได้ถึง 4 หลุม และอีกทั้งยังมีรูปปั้นไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆมากมาย สามารถเดินชมและถ่ายรูปได้ บนอุทยานยังมีน้ำตกตาดฟ้า เป็นน้ำตกขนาดกลาง สายน้ำไหลผ่านหน้าผาหินสีดำสวยงาม จะมีน้ำและความสวยงามในฤดูฝนเท่านั้น 1 ปีจะมี1หนที่จะได้สัมผัสถึงความงามของน้ำตกได้ ผาชมตะวัน ผาชมตะวันเป็นหินเกิดจากการยกตัวของแผ่นเปลือกโลกและรอยเลื่อน ทำให้เกิดลักษณะหน้าผาสูงชัน ตลอดแนวเทือกเขา นักท่องเที่ยวที่เข้าชมความงามของพระอาทิตย์ยามเช้าเมื่อโผล่พ้นจากฟ้า สามารถมองเห็นอ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ได้ หากอยากได้วิวที่สวยงามดังภาพ ให้แนะนำให้มาในฤดูฝนนะคะ จะได้บรรยากาศสวยงามดังภาพเลยค่ะ สถานที่ต่อมาเป็นวัดถ้ำผาเกิ้ง วัดถ้ำผาเกิ้งตั้งอยู่บนเทือกเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ เป็นสถานที่ให้ความเงียบความสงบ มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ด้านบนสุดของพระวิหาร ประติมากรรมรูปพญานาคขนาดใหญ่หลายองค์ พญานาคของวัดถ้ำผาเกิ้งถือเป็นสัญลักษณ์ของวัดนี้ค่ะ เมื่อขึ้นไปบนวัดสามารถมองลงมาเห็นความอุดมสมบูรณ์ความเขียวขจีของป่าไม้ในเขตอำเภอภูเวียงและอำเภอเวียงเก่าได้ ต่อมานะคะเป็นวัดสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นวัดพระนอนนั่นเอง วัดป่ากิติยานุสรณ์หรือวัดพระนอนขนาดใหญ่นะคะ จะมีบรรยากาศร่มรื่นด้วยต้นไม้มากมาย ในวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ผู้สมาทานศีลห้าและประชาชนจะร่วมกันทำพิธีบริเวณลานหน้าพระนอน ทำให้เห็นถึงความสวยงามของแสงไฟและแสงเทียน บรรยากาศร่มรื่น และทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวภายในอำเภอภูเวียงนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวที่อำเภอภูเวียงกันนะคะ